เฮ้ยเฮ้ย ไป ไปไปเราผ่านไปไอ้เนี่ยเนี่ยนี่ใกล้ๆเลยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วตาต้นตาต้นว้าย
ซ้าย
เอาแล้วจะเดินเข้าไปหาทำไมล่ะตาต้น
ก็มันบังคับ
เอา พร้อม อุ้ยเสียงมันหลอนมากเฮ้ยตาต้นเดี๋ยวขอปรับเสียงอีกแป๊บนึง ดูดิภาพมัน แบบสวยกว่าเดิมอ่ะแต่คราวนี้สวยกว่าเดิมก็หลอนกว่าเดิมด้วยทีเนี้ย ตายแล้ว อุ้ย ขอใส่หูฟังข้างเดียวนะขออนุญาต <laughs> ใส่หูฟังสองข้างผมว่าไปสบายแน่นอน โอ้ยดูดิ
ตึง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 
โอ้ย เมื่อกี้รีออนแล้วโอ้ย
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าแสบหู
โอ้โห ตกใจหมด
กลัวอะไรแล้วไม่มีอะไรหรอก
ไม่ได้กลัวแค่ตกใจเฉยๆโอ้โหมามืดเลยหลบก่อนหลบหลบหลบหลังมัน
อ่ะมาแล้วนั่น
อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ
คนลุก
อะไรอ่ะ
คนลุก
แอบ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 
แอบอะไร
แอบ
แอบแอบ
เอ้ย ขอแอบหน่อยเป็นที่พึ่งเป็นที่พึ่งหน่อย
เห็นก็เห็นด้วยกันดิ
ไม่เห็นอะไร <laughs> ไม่เห็นอะไร ขอเป็นที่พึ่งหน่อยได้ไหมล่ะ
เลย
เออ มันมาละตาต้นตาต้นเสียงมาละ
จะมาหลบอะไรหลังผมแล้ว
เออก็ช่วยหน่อยเถอะคือเราไม่ค่อยถูกโฉลกกับไอ้นี่เท่าไหร่ อะไรอ่ะ อ๋อเขาเป็นหวัดนี่หว่าโอ้โห เป็นหวัดก็ไม่บอก เป็นหวัด <laughs> เขาเป็นหวัดมาตะกี้แต่ต้นไม่เอาไอ้กระดาษทิชชู่ให้เขาไปมันน่าจะต้องเป็น quest เอากระดาษทิชชู่ให้เขาอะ
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ก็เมื่อกี้เขาสั่งขี้มูกกับปืดปืดปืดไม่ได้ยินเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ยินเสียงแต่ร้อง โอเค
ไม่เขาสั่งขี้มูกดังปืดปืดปืดเลย ไอ้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
เราตัดจากคนอยู่ตรงนี้
ที่ที่มันมีเสียงอะ แต่ผมว่าพอจะมีแผนใหม่ละคือเราก้มก้มก้มหน้าลงแล้วก็เดิน
อ่ะลองไปแล้วเดินก้มเดินไป
เออไม่ไม่ไม่ตาต้นลองก้มหน้าลงแล้วก็เดิน
เฮ้ยผมไม่ก้มผมมองตรงอย่างเดียว
เฮ้ยผมมองเท้าคุณต้นแล้วกัน แต่ว่า
เออ
ผมก็ไม่น่าจะเห็นอะไรอะคราวนี้ อย่าโยกนี่อย่าโยกโอ้โหเดี๋ยวมันก็มองไม่เห็นเท้า
อืม
ดึกไปดึกไป
สาม สอง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หืม
โอ้ขนลุกว่ะ
ขนลุกอะไร
ไป ไปไปเราผ่านไปอ้าวโห กำลังจะบอกว่ามันก็จะผ่านอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห เขาบอกว่าค้นหากุญแจ
ค้นหากุญแจประตูที่ซ่อนอยู่
ไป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 ตาต้นนำไปเลย
เอ่อตอบบอกมิสเตอร์เอตรงนี้เลยครับว่าถ้าเสียงใกล้อะคือเราอยู่ใกล้ผี
ผม งั้นเราก็ต้องวิ่งใช่ไหมถ้าเกิดมันอยู่เราอยู่ใกล้เราก็ต้องวิ่งเหรอ
เราก็ต้องถอยสิ อุ้ยใกล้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 
เฮ้ยเสียงมันไกลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 เฮ้ยเฮ้ยวิ่งรอด้วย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 ใจเย็น
ขวาซ้าย ขวา
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วตาต้นตาต้นว้ายเฮ้ยอ้า
ไปแล้ว เรียบร้อย
ไม่แตกอีกไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่แตกแต่เสียงที่แตก
โอ้ โอ้ มันวิ่งเร็วเกินน่ะไอ้ผีเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ซ้ายเอ้ยอยู่ขวาตอนแรก
โอ้ เฮ้ยไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราเราเราจะต้องเจอกับมันอีกอย่างนี้เหรอไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ก็ถ้าเราหลบไม่ถูกเราก็เจออยู่อย่างนี้แล้ว
โอ้โหตาย ไม่รู้ไม่รู้
เห็นเถอะ เห็นไหมน่ะหน้าต่างน่ะหน้าต่างชั้นบนน่ะ
มันเป็นภาพลางๆอ่ะเหมือนผมสายตาสั้น
ใช่เปล่า
<laughs> ใช่ <laughs> เอาแล้วจะเดินเข้าไปหาทำไมล่ะตาต้น
ก็มันบังคับ
เอา อ๋อ
โอ้โห
ไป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 เลยไปเลยไปเลยมันอยู่ชั้นสองอ่ะ
มันบังคับให้เข้ามา
ไม่
มันก็มีทางนี้ทางเดียว
เอาแล้วมันมีเสียงเนี่ยมันมีเสียงแล้วจะไต่ขึ้นไปหามันทำไมโอ้โห
ถ้าเราไม่เดินมาแล้วเราจะไปไหน
อย่า
มันหายไปแล้ว
เอา ตาต้นนี่ก็ชอบจริงๆเลยไอ้วิ่งขึ้นไปหาผีเนี่ย
เอาเรานักล่าท้าผีกลัวอะไรแล้ว
เออ นักล่าท้าผีอะไรโอ้โอ้ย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 เบาเบาเบาเฮ้ยเออวันนี้ผมยังไม่ได้เช็คเสียงไอ้ live stream เลย <laughs> แล้วเราก็เข้ามานัว ไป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 
ลงบันไดดีกว่า
อ้าวแล้วเนี่ยขึ้นมาไม่มีอะไรจะพาขึ้นมาทำเมื่อ
สำรวจไง
<laughs> อ๋อสำรวจ เฮ้ยแต่ต้นตรงนี้มีตรงนี้มีเทียนเอาเทียนไปแทงได้ปะ
เก็บได้ไหมไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่ได้ นึกว่าเอาเทียนไปแทงได้ เออ เขาบอกว่าอย่าลงไป เขาบอกว่าอย่าลงไป <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไม่ลงไปแล้วเราออกยังไง
ตัวตกใจหมดขาหัก อุ้ยหลอนว่ะไม่น่ามองขึ้นไปเลยเมื่อกี้ถ้ามองขึ้นไปปุ๊บมันมองกลับมานี่จบเลยอะ ช็อกเลย
ระหว่างขวากับซ้าย
อ่ะขวาตายซ้ายสลบ ขวาร้ายซ้ายดี
อ่ะงั้นซ้ายสลบแล้วกันถ้างั้น
<laughs> ขวาขวาขวา
เจอประตู
ขวาร้ายซ้ายดีไปลุย
ไป
เฮ้ยอันทำไมอ่ะไอ้ โอ้โหตกใจ
ได้
โอ้มาโอเคพร้อม ไปเช็คเสียงมาเรียบร้อยแล้วเสียงลำโพงแตกเป็นที่เรียบร้อย
อ่ะ
<laughs> ไปลุยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ไม่เสียงอะไรอ่ะ
อ๋อเสียงประตูปิด
โอ้โห ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เฮ้ยโอ้โห ไอเราก็ นะ แล้วตัดต้นไม่ตกใจไม่อะไรเลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ก็ตกใจแล้วเนี่ย
เอาเหรอ เอา
<laughs> ร้องซะดังเมื่อกี้
เอาทำไมผมไม่เห็นได้ยินเลย
หลบอีกแล้วเหรอ
สูตรเดิมสูตรเดิม <laughs> เฮ้ย
อืม
ไหล
ซ้ายขวา
เฮ้ยขวามันเหมือนมันมีหมอกอะไรไม่รู้อะต่อต้น
งั้นไปขวา
เออ เอ้าเดี๋ยวก่อนดิขวามันมีหมอกอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มาขวาเอายังไงวะนะโอ้
ทางที่อันตรายที่สุดคือทางว้าย
โอ้โหนี่ไงไปแล้ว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 ไม่สนใจตาต้นละ เฮ้ยมาเดินช้าว่ะสบายว่ะงานนี้ โอ้เอ้าแล้วมันตันน่ะ
เรียบร้อยลาก่อนมิสเตอร์เอ
เอ้ยมันตัน
อ่าแล้วเจอลิฟต์พอดีด้วย
แอบแอบก่อนอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันได้ยิน
มิสเตอร์เอรออยู่เร็ว
เดี๋ยวก่อนดิ ใจเย็นใจเย็น อ้าวแล้วตาต้น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะร้องอะไรอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเหมือนโดนเหมือนโดนยุงอ่ะเดี๋ยวค่อยๆย่องย่องได้ไหม
โอ้โหไล่ด้วย
ย่องได้ไหม อุตส่าห์ดีใจว่ามันเดินช้าแต่เราดันวิ่งไปผิดทาง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วผีไปหาแล้วมิสเตอร์เอ
ไหนอ่ะ โอ้โห ตาต้น มันไล่มาแล้ว
ครับ
โอ้แล้วเมื่อไรจะถึงวะเนี่ย แล้วมันดักอยู่อย่างเงี้ยเออเออตาต้นดึงไปฝั่งนู้นเออเออลากไปฝั่งนู้น
เอ
เออลากไป
ยังไงมิสเตอร์เอก็ต้องวิ่งผ่านมาอยู่ดีอ่ะ
ใช่แล้วตาต้นลากไปก่อนดิโอ้มันไล่มาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เนี่ยมันดักก้ามันไม่ให้ไป
โอ้โห
เฮ้ยตาต้นตาต้น
เตะวาย
นี่นี่ตาต้นลากมาฝั่งนี้ก่อนเรามันเป็นแผน
โอเค
มายัง เออลากมาฝั่งนี้ลากเอาไปเอ้ามันไม่มาตาต้น
อะ
เอ้ามันไปอ่ะเอ้าอะไรของมันวะนะ
ไม่มาเหรอ ฮะฮะเดินตามผมนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ตามมัน
ต้องตาม
มัน ไม่หมายถึงไอ้ผี
มันต้องผ่านทางนี้
หมายถึงไอ้ผีมันไปแล้วเราวิ่งวิ่งฝ่าไปเลยไหม
วิ่งเนี่ยฝ่าเนี่ยอย่างเงี้ย
เอ้า อ๋อจุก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 เออเอาว่ะเอาว่ะเราเริ่มมี
เออน่ะ
skill skill หนีผีโอ๊ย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 ไปไปไปปิดดิปิดปิด
เอไปลิฟต์
ปิดโอ้โห